ก็เข้าสู่ระบบอด m i n รหัสผ่านหนึ่งสองสามก็เข้ามาอันนี้อ d m i n เข้ามาเรียบร้อยแล้วตอนนี้มาที่ข้อมูลพนักงานอ่าข้อมูลพนักงานหน้าข้อมูลพนักงานเราก็สามารถเพิ่มพนักงานใหม่ได้ผู้ดูแลระบบไม่สามารถลบได้โอเคไหมไม่สามารถลบได้ถ้าลบถ้าลบผู้ดูแลระบบได้แล้วใครจะมาดูแล ดูในระบบถูกไหมนี่นมาพนักง,งานก็กดลบได้กดถังขยะก็กดลบไปเลยมันก็จะหายไปก็จะมีดูได้เห็นไหมดูได้ดูได้แลกวากกดอีดิได้เห็นไหม,ไไไหไหมรูปดินสอสีเหลืองนี่ก็คือ edit ทคราวนี้เรามาเพิ่มพนักง,งานใหม่กันอทำเป็นขั้นตอนนะครับชื่อพนักงาน0ูนย์ศูนย์สามหนึ่งหกแล้วกันนะครับ ชื่อพนักงานชื่อคนไทยจริงนะชื่อภาษาอังกฤษเขียนใบคนไทยจริงไนะเข้าไปนะครับไฟล์นะครับแล้วแต่ที่แล้วแต่เราจะกรอกนะฝ่ายอะไรแผนกอะไรตำแหน่งอะไร,ออะไรนะครับก็กรอกลงไปชื่อผู้ใช้งานอาจจะเป็นชื่อเดียวกับรหรัสพนักงานเลยก็ได้รหัสผ่านก็หนึ่งสองสามสี่อ่านแล้วกัน บทบาทการใช้งานนะครับเป็นผู้ดูแลระบบหรือว่าเป็นผู้ใช้งานก็พูดง่ายสามารถเพิ่มแอดมินได้นะครับอันนี้เป็นผู้ใช้งานก็คือเป็นพนักงานนั่นแหละนอกจากบักนทึกข้อมูลสําเร็จเห็นแล้ครับเข้ามาเรียบร้อยแล้ว,ลวต่อมาหลักสูตรอบรมถูกไหมครับแล้วก็ต้องสร้างข้อมูลหลักสูตรขึ้นมาก,ก่อน ข้อมูลหลักสูตรก็เหมือนกันนะครับก็ดูแก้ไขแล้วก็ลบทิ้งได้ตอนนี้เรามาเพิ่มหลักสูตรนะครับเพิ่มหลักสูตรเราเพิ่มหลักสูตรนะครับก็พิมพ์หน้าหลักสูตรลงไปครับชื่อหลักสูตรนี่ครับเราก็พิมพ์ชื่อหลักสูตรไปรายละเอียดหลักสูตรแล้วก็ใส่ลงไปครับอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ชื่อสถานที่นะครับไปอบรมที่ไหนนะครับวันที่ครับวันที่เราเป็นแบบกรอกนะครับเพราะว่ามันจะเป็นวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสามอย่าเี้ยหรือถ้าเป็นวันเดียวแล้วก็ใส่วันที่ยี่สิบไป แต่ถ้าเป็นหลายวันก็ใส่อย่นี้ลงไปก็เป็นแบบเม้นนวดเวลาก็เป็นแบบเม้นนวดน,นะครับเวลาอาจจะไม่แน่นอนแล้วเม้นนวนลงไปชื่อวิทยากรชื่ออะไรก็กรอกไปครับสถทนะนะครับเป็นแบบรออบรมหรืออบรมเสร็จแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นอบรมเสร็จแล้วะครับก็เลือกอบรมเสร็จแล้วกดบันทึกเห็นไหมครับก็จะได้ลระสูตรมาเห็นไครับ คนนี้ก็ผู้คาราการอบรมอันนี้เป็นของแอดมินนะแอดมินมีคนทําก็เพิ่มนะครับเพิ่มว่าพนักง,งานรหัสนี้นะครับสูงสูงสามรือหกคนไทยจริงนะได้อบอบรมความปลอดภัยชุ้งส่วนเป็นเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็อัปโหลดไฟล์ครับก็เป็นอาจจะเป็นใบเซอร์หรือเป็นอะไรก็ได้นะครับอัปโหลดเข้าไปนีอัปโหลดเรียบร้อยนะครับดกดบันทึก อนี้เราก็วิวดูครับมนที่ข้อมูลพนักงานก็ได้เลองวิวดูเห็นไหมครับก็จะมีชื่ออบรมนะครับหลักสูตรการอบรมอบรมเรียบร้อยแล้วครนี้เรามาเข้า user ของพนักงานบ้านนะครับก็0ูนย์ูสามหนึ่งหกูกไหมครับแล้วก็หนึ่งสสามสี่เราสร้างไว้ก็เออเข้ามานะครับ นี่ครับก็จะเห็นยูเซอร์ของตัวเองถูกไหมครับชื่ออะไรรหัสอะไรไฟล์อะไรแผนกอ,อะไรตำแหน่งอะไรที่แอดมินมีคนสร้างขึ้นมานะครับเสร็จแล้วก็สามารถแก้ไขได้แต่ไม่สามารถแก้ไขเลเวลได้นะเลเวลไม่สามารถแก้ไขได้แอดมินต้องมีคนแก้ไขได้เย่างเดียวก็ดูได้ไมาดูแล้วก็สามารถ เพิ่มการอบรมเองได้เห็นไหมเรื่งของตัวเองเท่านั้นเห็นไหมก็จนะเห็นของตัวเองเท่านั้นยูเซอร์ใครก็จะเห็นของยูเซอร์เอ่อยูเซอร์ตัวเองเท่านั้นแเรามาเพิ่มส่วนว่าไปอบรมเรื่องนี้มายูเซอร์สามารถเพิ่มเกิอนอบรมเองได้แต่หลักสูตรเนี่ยต้องไ่เพิ่มจากแอดมินเข้าใจนะแอดมินต้องเป็นคนเพิ่มหลักสูตร ผู้ใช้งานไม่สามารถเพิ่มหลักสุดเองได้ถ้าผู้ใช้งานสามารถเพิ่มหลักสุดเองได้ก็วุ่นวายคนระับวุ่นวายน่าดูเสร็จแล้วก็บอทไฟล์เลือกไฟล์สวัสดีเลือกไฟลนะ์ละวปดบันทึกเห็นไหมก็อบรมไปสองอย่างแล้วคราวนี้ไปที่โปรไฟล์ของตัวเองแล้วเปิดดู หนไหก็จะมีอบรมอันที่หนึ่งเห็นไหมจบมีอบรมอันที่สองขึ้นมาเห็นไหมก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์การเก็บการฝึกอบรมของพนักงานนะครับแอดมินก็สามารถแอดได้ยูเซอร์ก็สามารถแออของของเองได้นะครับแบบสมบูรณ์แบบก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ